สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอีกเช่นเคยนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นความรู้เรื่อง ธนบัตร เลข9หน้า9หลังนะครับที่มีราคา 100,000 บาทขึ้นไปนะครับที่ทุกคนอาจจะคิดว่าไม่มีราคานะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าธนบัตรที่มีเลข9หน้า9หลังเป็นแบบไหน แล้วก็ราคา 100,000 บาทขึ้นไปจะเป็นแบบไหนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้นผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีก2คำถามเช่นเคยนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วอาจจะเกิดความสงสัยแล้วสอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคำถามข้อที่1รับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่รับซื้อแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับคำถามที่2แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องธนบัตรที่มีเลข9หน้า9หลังนะครับว่าจะมีราคาแบบไหนยังไงแบบไหนถึงจะเรียกว่าธนบัตรเลข9หน้า9หลังนะครับแล้วที่จะมีราคาหลักแสนขึ้นไปนั้นจะเป็นแบบไหนนะครับก็ขอให้ทุกท่านดูคลิปอย่างละเอียดนะครับห้ามลีข้ามนะครับ ดูจนจบคลิปนะครับเพื่อจะได้รับข้อมูลที่ไม่คลาดเคลื่อนนะครับคือธนบัตรเลข9หน้า9หลังนะครับก็จะอยู่ในธนบัตรทุกชนิดราคานะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นธนบัตรรัชกาลที่10หรือว่าธนบัตรรัชกาลที่9นะครับก็จะมีอยู่ทุกรุ่นทุกชนิดราคานะครับของธนบัตรนะครับที่มีตัวเลขกำกับธนบัตรอยู่นะครับ ซึ่งธนบัตรนะครับผมฉบับที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างนะครับผมก็เป็นธนบัตรชนิดราคา20 บาทรัชกาลที่10นะครับซึ่งเป็นเลข9หน้า9หลังนะครับ รวมถึงเป็นเลขกระจกด้วยนะครับผมแต่ในคลิปนี้นะครับเราจะไม่พูดถึงเลขกระจกนะครับผมจะพูดถึงแค่เรื่องเลข9หน้า9หลังนะครับ ส่วนจะถามว่าธนบัตรฉบับที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างณขณะนี้นะครับผมว่าจะมีราคาไหมนะครับ ก็คือมีราคานะครับผมแต่ยังไม่เป็นสากลนะครับ แต่จะมีราคานะครับผมถ้าจะเสนอขายให้กับใครนะครับก็ต้องเสนอขายให้กับคนที่อยากจะได้พอดีเป็นบุคคลบุคคลไปนะครับแต่จะไม่เป็นสากลนะครับคำว่าไม่เป็นสากลก็คือเราจะไปเสนอขายให้กับร้านค้าต่างๆที่รับซื้อธนบัตรนะครับก็จะยังไม่มีใครรับซื้อนะครับผมเพราะว่ายังไม่เป็นที่นิยมสากลนะครับ แต่ถ้าจะเสนอขายนะครับผมก็ต้องเสนอขายให้กับ คนที่อยากจะได้พอดีนะครับผมที่ยังไม่มีนะครับก็เพราะว่าบางคนบางท่านนะครับผมก็มีความชื่นชอบนะครับผมเพราะว่าเป็นเลขมงคลนะครับ ที่มีความเชื่อว่านะครับผม มีติดตัวไว้นะครับผมนำใส่ไว้ในกระเป๋าเงินนะครับผมก็จะให้เกิดความโชคลาภนะครับผม เป็นสิริมงคลนะครับแต่เรื่องมีอยู่ว่านะครับผมบางคนบางท่านนะครับผมก็ยังจะอาจไม่รู้นะครับผมว่าเลขเก้าหน้าเก้าหลังเป็นแบบไหนนะครับผมเพราะว่าบางคนบางท่านนะครับผมยังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่าเลขเก้าหน้าเก้าหลังนั้นเป็นแบบที่ตัวเองกำลังคิดนะครับผมและมีอยู่นะครับแต่ที่จริงอาจจะไม่ใช่เลขเก้าหน้าเก้าหลังนะครับผม ส่วนตัวเลขเก้าหน้าเก้าหลังนั้นจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะได้อธิบายให้ฟังนะครับคือเลขเก้าหน้าเก้าหลังนะครับผมตัวเลข9นะครับผมที่เป็นตัวเลข9หน้านะครับผมให้ดูตัวเลข ตัวแรกนะครับผมที่อยู่ถัดมาจากตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ เป็นตัวแรกนะครับต้องเป็นเลข9นะครับ ก็ดูตามตำแหน่งที่ผมใช้ปลายปากกาชี้อยู่เลยนะครับส่วนตัวเลข9ตัวที่2นะครับซึ่งเป็นเลข9หลังนะครับผม ก็ต้องอยู่นะครับผมหลังสุดนะครับ ก็ต้องเป็นเลข9นะครับผมถึงจะเป็นเลข9หน้า9หลังนะครับส่วนแบบนะครับผมที่บางคนบางท่านนะครับผมที่ยังเข้าใจผิดอยู่นะครับแล้วก็มีอยู่นะครับผมเก็บไว้นะครับว่าเป็นธนบัตรที่เป็นเลข9หน้า9หลังนะครับผมเป็นแบบไหนนะครับผมที่บางคนบางท่านที่ยังจะเข้าใจผิดอยู่นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ บางคนบางท่านนะครับผมที่ยังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่าเลข9หน้า9หลังนั้นตัวเลข9ตัวแรกนะครับผมที่เป็นเลข9หน้านั้นต้องมาอยู่ตำแหน่งที่ผมใช้ปลายปากกาชี้นะครับซึ่งอยู่บนสุดนะครับผมหรือว่าอยู่ตัวเลขตัวแรกสุดนะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ตัวเลข9ต้องมาอยู่ที่ตำแหน่งปลายปากกาผมชี้นะครับผมสำหรับ เลข9ตัวแรกนะครับผมที่เป็นเลข9หน้านะครับ แล้วเลข9นะครับผมที่เป็นตัวเลข9หลังนะครับผมก็ต้องอยู่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมหรือตำแหน่งล่างสุดนะครับผม สำหรับเลข9หลังนะครับผมไม่ใช่ตัวเลข9ที่เป็นเลข9หน้านะครับผมจะอยู่บนสุดหรือว่าตัวแรกสุดนะครับไม่ใช่นะครับก็สาเหตุนะครับที่ผมทำคลิปให้ความรู้เรื่องธนบัตรเลข9หน้า9หลังขึ้นมาในคลิปนี้นะครับผมก็เพราะว่าทุกท่านที่ยังไม่รู้จะได้รู้นะครับแล้วก็ไม่พลาดนะครับในการซื้อหรือว่าการขายนะครับที่จะไม่พลาดในการซื้อก็เพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าท่านอยากจะได้นะครับผมธนบัตรเลข9หน้า9หลังสักฉบับนะครับผมที่จะมา เก็บสะสมนะครับผมหรือว่ามาใส่ไว้ในกระเป๋าเงินนะครับผมหรือติดตัวไว้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมเกิดโชคเกิดลาภนะครับเพราะว่าเป็นเลขมงคลนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ท่านก็จะได้รู้นะครับถ้าหากว่าท่านจะหาซื้อนะครับผมหรือว่ามีคนมาเสนอขายให้ท่านนะครับผมท่านก็จะได้รู้ว่า ธนบัตรฉบับที่ ท่านจะซื้อหรือว่ามีคนมาเสนอขายให้ท่านนั้น เป็นธนบัตรที่เป็นเลขก้าวหน้าก้าวหลังจริงหรือเปล่านะครับหรือไม่ใช่นะครับ ท่านก็จะได้รู้และก็ซื้อถูกนะครับผมก็จะได้ธนบัตรที่เป็นเลขก้าวหน้าก้าวหลังนะครับผม ส่วนเรื่องของราคานะครับผมสำหรับเลข9หน้า9หลังนะครับผมก็สำคัญอยู่ไม่น้อยนะครับผมไม่ว่าท่านจะซื้อหรือท่านจะขายนะครับ เพราะว่านะครับผมถ้าท่านไม่รู้ถึงราคานะครับผมถ้าท่านซื้อนะครับผมท่านอาจจะซื้อในราคาที่แพง เกินกว่าความเป็นจริงนะครับผมที่มีการซื้อกันนะครับผม ขายก็เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านไม่รู้ราคานะครับผม ถ้าท่านมีตัวเลข9หน้า9หลังนะครับผมที่อยู่บน ธนบัตรฉบับที่หายากนะครับผมท่านอาจจะไม่รู้แล้วก็ขายใน ราคาธรรมดานะครับผม คือราคาของธนบัตรเลข9หน้า9หลังนะครับผมก็จะไม่คงที่นะครับก็จะมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่า ตัวเลข9หน้า9หลังนั้นนะครับจะอยู่บนธนบัตรแบบไหนนะครับผม ซึ่งผมก็ได้บอกมาแล้วนะครับว่าธนบัตรก็มีหลายรุ่นหลายชนิดราคานะครับ ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับผม ซึ่งบางรุ่นนะครับผม ก็จะมีราคาเป็นแสนนะครับผมสำหรับธนบัตรนะครับ ที่เป็นสากลนะครับผมก็ถ้าท่านใดอยากจะรู้นะครับว่าธนบัตร แบบไหนนะครับผมที่มีราคาแพงเป็นหมื่นเป็นแสนบ้างนะครับผม ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมให้ความรู้ ย้อนหลังได้นะครับผม รู้สึกว่าผมจะได้ทำคลิปให้ความรู้อยู่นะครับ ถ้าธนบัตรนะครับผมที่มีตัวเลข9หน้า9หลังนะครับถ้าเป็นธนบัตรธรรมดานะครับผม ที่ ไม่เป็นที่นิยมสากลนะครับผม ที่ในวงการยังไม่ซื้อขายกันนะครับผมก็จะมีราคาเกินหน้าของธนบัตรไม่เยอะนะครับผม แต่ท่านจะขายให้กับร้านที่รับซื้อธนบัตร ก็คงไม่มีใครซื้อนะครับผม ท่านต้องหาขายให้กับคนที่กำลังอยากจะได้พอดีนะครับผมถึงจะซื้อของท่านนะครับแต่ถ้าหากว่านะครับตัวเลข9หน้า9หลังนั้นอยู่บนธนบัตรที่มีราคาแพง 100,000 บาทนะครับผมที่มีนักสะสมหรือว่าร้านค้าประกาศรับซื้อนะครับในราคา 100,000 บาทนะครับก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าของราคาธนบัตรมากกว่า 100,000 บาทได้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเลข9หน้า9หลังนะครับ